ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับในช่วง Open Box นะครับเป็นประจำทุกวันที่วันนี้เนี่ยทางก๊อฟไอทีแมนจะต้องมาเอาอุปกรณ์ดีๆแจ๋วๆมานำเสนอให้กับผมแล้วก็คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดส่วนของกล่องอุปกรณ์ในส่วนของ monitor ครับ
ดีมาก
เพราะจริงๆเมื่อคราวที่แล้วเราเพิ่งพูดถึงเรื่องของกราฟิกนะครับโน้ตบุ๊กไปใช่ไหมครับ monitor ก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้งานด้านคอมพิวเตอร์ในเรื่องของภาพนะครับเวลาจะดูหนัง
ครับผม อืม ฮะ
เล่นเกมเนี่ย monitor เป็นส่วนสำคัญเลยเดี๋ยวนี้ต้องมีความละเอียดสูง response ดีๆถูกไหมครับเอาละครับวันนี้ผมจะแนะนำ
สำคัญมาก ครับผม ใช่ครับ
monitor ที่เน้นความบันเทิงภายในบ้าน
อืม
นะครับราคาก็ย่อมเยาสบายๆ
ย่อมยาวครับ
นะครับเพื่อที่ว่าท่านผู้ชมอาจจะต้องการจอใหม่ก็น่าจะสนใจตัวนี้เหมือนกัน
ฮะ ครับ
กับรุ่นนี้เลยครับ HP Pavilion 23cw นะครับ เป็นไงครับ
โอ้โห ผมชอบช่วงนี้มากเลยเป็นช่วงที่มานักมายากลมากันเยอะเหลือเกิน
ปล่อยของอย่างไรเลยตอนนี้
อยู่ดีๆก็โผล่มาโอ้โหเอฟเฟกต์อะไรเต็มนะ
นะครับซึ่งตัวนี้อย่างที่เห็น
ครับ
ท่านผู้ชมหลายคนเวลาไปซื้อ monitor ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ยังงงว่าไอ้พวกนี้มันมีอะไรบ้างเยอะแยะหมดเลย
เออใช่ใช่
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแต่ก่อนอื่นไปพบกับสเปคของเขาดีกว่าว่าตัวนี้เขามีสเปคอะไรบ้างครับ
ครับ
เมื่อกี้เราดูสเปคไปแล้วถูกไหมครับบก.
ครับผม
ส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นว่าจอ monitor เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขอบเป็นไง
อืม อุ้ยอันนี้แทบจะไม่มีขอบเลยแต่ก่อนโอ้โหหนาขนาดนี้เนี่ย
โอ้มันหนาถูกไหมครับจอจะมีขนาดใหญ่มากเลยเวลาจะวางบนโต๊ะทีถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็ถึงบอกเวลาเราซื้อ monitor ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเริ่มมาเห็นเรื่องของดีไซน์เหมือนกัน
ครับ ฮะ
ทำให้หน้าจอเนี่ยมีขนาดตัวนี้23นิ้วนะครับแต่ขนาดเนี่ย
คือวัดจากนี่เนาะ23นะครับอืม
23นะครับแต่ว่าเล็กลงนะครับทำให้มีความ
อืม
slim บางลงด้วยนะครับ
บางด้วย
มีในส่วนของสำคัญของจอ monitor เวลาเราไปซื้อนะครับหรือท่านผู้ชมเองก็ต้องไปดูนี่ครับ
ฮะ
panel จอหรือเทคโนโลยีของชนิดจอเนี่ย
อืม
IPS ครับบก.ชื่อว่า
นี่มัน in-plane switching เนี่ยฮะเพราะว่ามันทำให้เราเวลามองนะครับมองตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจน
ครับผม นะครับซึ่งเทคโนโลยีจริงๆพวกนี้นะครับมันมาพัฒนามาจากทีวีที่เราเห็นอยู่นะครับพัฒนาขึ้นมาว่าให้มุมมองกว้างขึ้น
นะครับ ใช่ครับ อืม
ว่าทำงานกราฟิกบันเทิงหรืออะไรเงี้ยจะได้มองมากกว่าหนึ่งคน
ฮะ
ไม่มีมุมมองที่แคบลงสีไม่ด้อยลงนะครับอีกการหนึ่งที่สำคัญของตัวนี้ก็คือ
ครับผม จะ ครับ
เรื่องของ contrast นะครับตรงนี้ครับบก.เห็นอะไรไหมครับโอ้โห
คุณพระระบบ
Dynamic
Dynamic Contrast นี่มัน5 ล้านต่อหนึ่ง
ใช่ครับคือคำว่า contrast เนี่ยเวลาเราดูบนพื้นที่ที่มีสว่างสว่างเนี่ย
ครับ
จอจะไม่สามารถเขาเรียกว่าสู้แสงได้
อืม
ปัจจุบันเนี่ย Dynamic Contrast มันทำให้เหมือนกับทีวีเลย
ฮะ
โอ้โห5ล้านต่อหนึ่งเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวค่าสีหรือต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า standard ท่านผู้ชมควรจะเลือก16ล้านเฉดสี
ครับ
นะครับนี่เป็นค่า standard แต่สิ่งสำคัญในการเลือกซื้อ monitor นะครับอยากให้ดูอันนี้ครับ
ครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
ปึ๊บ
อื้อหือ
นะครับ ด้านหลังของตัว monitor เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ
ครับ
นะครับ standard เรียกพอร์ตอะไรครับ
VGA
นะครับซึ่งทุกท่านท่านผู้ชมเนี่ยคงจะเคยเห็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ให้มาอีก2พอร์ตเป็นอะไรครับ
นะฮะ ใช่ มี HDMI ด้วยเหรอ
ใช่ครับทำไมถึงให้มา2พอร์ต
ฮ่อ
HDMI ทำไมถึงให้มาเยอะเนื่องจากตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์ได้3ตัวครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนมากเนี่ยใช้ PC 1 เครื่อง
ครับ
แล้วก็ต่อกับโน้ตบุ๊ก
อ๋อ
บางคนเนี่ยมีที่บ้านเนี่ยมี2อย่างมีทั้ง PC โน้ตบุ๊กก็สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันแล้วก็สวิตช์กันทำให้การทำงานง่ายขึ้น
อืม อืม ครับ
นะครับก็สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจเรื่องของ monitor ก็ตรงนี้แหละครับและสุดท้ายอย่าลืมนะครับเรื่องของประกัน
อืม
warranty เวลาเราจะเลือกซื้อ monitor นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับ HP Pavilion 23cw นะครับขอหันนิดนึง
อันนิดนึง
warranty เขาให้3ปีครับ
อืมหือ
ก็เรียกว่าหน้าจอ monitor ก็ควรจะเริ่มต้นบางทีมันมีบางแบรนด์1ปี
ครับ
นะครับตัวนี้ก็3ปี
3 ปีก็โอเคครับ
ก็ warranty พวกนี้จะอยากให้สั้นต่ำอย่างน้อย3ปี
ครับผม
นะครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
ครับ
hp.com ครับเพื่อที่ว่าดูว่าเอ๊ะคุณสมบัติต่างๆมันมีหลายรุ่นด้วยนะครับ
ครับผม ดีมากเลยครับขอบคุณก๊อฟนะครับที่มาแนะนำอุปกรณ์ดีๆให้กับพวกเราได้ทราบกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับอัปเดตข่าวสาร IT แอปพลิเคชันเด็ดๆอุปกรณ์โดนๆนะครับและถ้าเกิดท่านใดนะครับมีข้อมูลสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่แฟนเพจเราได้เลยนะครับผม
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ 3:40 นที่ทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 นะครับวันนี้พวกเรา2คนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ